เรื่องเรื่องแรกก่อนค่ะเกมรักทรยศค่ะพี่แอนค่ะเล่าความแซ่บของเราที่จะได้เห็น
teaser ปล่อยกันแซ่บมาก
ตอนแรกเราก็คิดว่าเราแซบแล้วนะ แต่พอเห็นคิมเขามาบอก love scene เขาณเดชน์เขาบอกเขาแซบผู้จัดเขาก็บอกว่าโอ้โหเขาแบบเออเริ่มเริ่มไม่แน่ใจแล้วเราจะสู้เขาไหวไหม
แต่ดิฉันเห็น teaser ของคุณนี่คือแบบว่าแซ่บมากเลยนะ
ใช่ที่มันดัง
สุดๆไปเลย
เป็นตัวพี่แอนหรือใครนะ
ดูแล้วกัน
จ่อยจ่อย
ไม่ไม่ได้ดูจริง
จ่อยจ่อยแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่อะเนาะโอ้ยเอาดิฉันพูดตาม teaser ค่ะ
อะไรขึ้นครับ
อารมณ์อารมณ์
ค่ะ
อ่าพี่แอนพูดถึงสิ่งที่จะได้เห็นในเรื่องนี้
ก็ละครสองเรื่องนี้สองรสชาตินะคะ ของเขาเป็นสืบลับหมอระบาดเขาก็จะมีความแบบสืบสวนสอบสวน มีรักมีมีมีสนุกมีตลกอะไรเงี้ยของเราก็อาจจะเป็นแบบความรักในแบบผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนละรสชาติกันไปแอนก็ว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างกันดี
พูดถึงความแซ่บของเรื่องเราก่อน เราแบบขิงได้เต็มที่เลยว่าของเราแซ่บเบอร์ไหน
ความปังค่ะ ความปัง
โอ้ไม่กล้าเลยอ่ะแล้วเขามาแล้วเรามาสองคนรู้สึกตัวเล็กมาก
ไม่ไม่ไม่คุณมีผู้จัดไซส์นี้ได้อยู่อ่ะมา
ตอนนี้ณเดชน์ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
ผู้จัดไซส์ได้อยู่
ก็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 แซ่บพอสมควรนะฮะ
เอ้ย
เพราะว่า
แซ่บแค่ไหนคะแซ่บแค่ไหนคะ
ก็ก็มีหลายซีนเหมือนกันที่ยังไม่แน่ใจว่าแบบมันออกได้หรือเปล่า
แพทเล่นอะไรไว้อ่ะพี่ไม่รู้เรื่องเลย
พี่แอนทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ละ
ถ้าอย่างนั้นเราเอาไปลง TikTok
เออลง TikTok
ได้ครับได้ครับ
เอาเราปล่อยให้เขาขายของเขาบ้างขายของ
โอ้ย
เร็ว
ค่ะพี่แบร์ขายของ
เลยครับ 21 21 สิงหาคมนี้สืบลับหมอระบาด
วันจันทร์อังคารสอง
เขายังไม่ไปเลย
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด
รีบอะเรา
รีบเหรอเรื่องเนี้ย
เอาของเขามาวันที่ยี่สิบประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่ของนนท์ยี่สาม
ยี่สิบสามอ่ะ
เราก่อน
ของเราที่เท่าไหร่
คิมขิงพี่แอน
ขิงก่อนนะ
ขิงพี่แอนเออนี่มาแล้วมาประกบกันแล้วเออเออ
อุ้ยสีขาวกับสีดำด้วย
อ่ะเชิญเชิญแม่ ก็คือไม่พูดเยอะค่ะ เพราะละครของเรามันครบรสถอยหน่อยด้วย
ได้หน่อยมันไม่เข้าไป
พี่แอนอย่าหยิกคิม
เขาเป็นเขาเป็นผู้จัด
เขาเหยียบเท้าเลยค่ะ
สาระหน่อยสาระเอาสาระหน่อย
ก็คือละครของเรานะคะก็คือครบรสนะคะอย่างที่ได้ฟังบนเวทีเมื่อกี้นะคะ ก็มีเรื่องวิชาชีพเกี่ยวกับหมอนะคะ เรื่องเออนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยที่มีความแบบเอ่อผิดใจกันตอนแรกว่าเราก็คืออยากรีบบอกให้ประชาชนได้รู้ความจริงให้เร็วที่สุดในฐานะนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหมอเนี่ยคือจะต้องมีหลักฐานให้ครบก่อนที่จะแบบเป่าประกาศได้ตอนนั้นก็จะมีคอนฟ lict กันนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่า
แล้วแล้ว love scene คุณยังไงอ่ะอยากรู้ love scene มากกว่าเรื่องย่อรู้แล้วอ่ะที่เขาบอกว่าเด็ดมันยังไงเหรอเช่นเช่น
ก็คือเรื่องของพี่แอนที่เล่นมาทั้งหมดอะไม่ได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ คือคือเราเราเราเห็นของเขาแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเรื่องที่เคยเล่นอย่างสมมติเรื่องเพียงชายใช่ไหมคิมคิดว่าคิมมา love scene เยอะแล้ว แต่เรื่องเนี้ย
อ๋อ
แซงแล้ว
อ๋อเขาถามถึงเรื่องนี้ว่าเปรียบเทียบกันเรารู้เรื่องไหมเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
หมายถึงว่า
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะปล่อยให้ณเดชน์พูดปะ
เราอะเหรอ
ต้องถามพี่แอนไงว่าของที่พี่แอนเล่นมาในชีวิตพี่แอนเนาะเรื่องนี้เป็นยังไง
โอ้เนี่ยเข้าเรื่องคุณเถอะค่ะดิฉัน
ไม่เพราะพี่แอนบอกว่าเล่นกับอนันดาคือ love scene แบบว่าดูเดือดจริง
แบบสุด
เยอะที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยไหม
เออเยอะที่สุดไหมคะเอ้ย
แม่เลย
ชัด
เออ
เราเลย
แซวเลย
ทักแพทแซวเลย
แต่ของเราอ่ะ ใช่
เหรอ
เยอะที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา
ออกอากาศได้เปล่าเล่นอะไรไปอะออกอากาศได้เปล่า
เราแบบแบบเพราะแนวแบบว่า
มันอบอุ่นแหละ
ยังมีความอบอุ่นหน่อยอย่างเงี้ยอย่างของพี่แอนอาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นผู้ใหญ่
เออ
แบบ
เป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับไม่ว่าสามีภรรยาใช่ไหมฮะ
เขาเข้าเรื่องเขาเข้าเรื่อง
เรายังเป็นแบบ
จิกหมอน
แบบคนแบบว่าเออแบบเพิ่งคบกันใหม่ ๆ อะไรอย่างนี้ ก็จะแบบคนละแนวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ว่าแฟนๆหลายๆคนรอการ
เออ
comeback ของคู่แบร์คิมเหมือนกันหลายปีเหมือนกัน
ค่ะ เราก็รอเหมือนกันนะคะ จริงๆก็อยากรู้มากเลยเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ที่แน่ๆคือหน้าตาเราแบบไม่เปลี่ยน
เออ
ยังเด็กอยู่เหมือน
ทำไมแบร์บังแรงงั้นนะคะ
เหมือนเดิม
นี่ เออใช่
ครับ
อ่ะเห็นว่าเรื่องนี้พี่แบร์รับรับบทเป็นหมอระบาดวิทยาใช่ไหมต้องไปศึกษาอะไรแบบจริง ๆ จังๆเลย
จริงๆ ก็มีไปเวิร์กช็อปกับเอ่อพี่ๆทีมแพทย์เอ่อหมอระบาดนะครับที่ที่เอ่อกรมควบคุมโรคนะฮะก็ก็ได้ไปแบบว่าไป
กรมควบคุมโรค
ยัง
สัมภาษณ์เขาเวลาเรามีคำถามอะไรอ่านบทอะไรไปเสร็จแล้วเนี่ยไปคุยกันก็แบบเขาก็พูดหลาย ๆ อย่างมาที่แบบว่าเป็น insight ของของหมอระบาดจริง ๆ ซึ่งจริงๆหนึ่งใน insight ของหมอระบาดคือการที่เอ่อมีปัญหากับนักข่าวบางท่านที่แบบว่าต้องการที่จะปล่อยข้อมูลทั้งที่ยังไม่ได้มีการพิสูจน์หรือว่ามีการเอ่อหลักฐานที่มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่พี่อ้อมได้ยกมาเอ่อเล่นในเรื่องนี้ก็คือเป็นการแบบว่าขัดแข้งขัดขากับระหว่างเอ่อหมอระบาดกับนักข่าวอย่างเงี้ยทีมทั้งหมดที่ได้เห็นเนี่ยพี่ซานิเอ่อเอ่อภูผาแล้วก็หวานหวานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเอ่อกลุ่มที่เราต้องเข้าไปสืบ เอ่อเรื่องของการเกิดโรคระบาดว่าสาเหตุมาจากที่ไหนพอเรารู้แหล่งที่มาแล้วเนี่ยเราก็มีการวางแผนที่จะเข้าไปเอ่อจับคนร้ายข้างในครับเป็นเหมือนหน่วยสวาทที่แบบว่าใส่มีลงเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยไม่มี อันนั้นไม่มี
ไม่มีไม่มีโทษครับพี่อย่าไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเดือดผมนะโทษครับโทษนะ
อะอันนั้นไม่มีค่ะอันนั้นไม่มีแต่ก็สืบสวนสอบสวนพอพอสมควรเลยแหละ
ใช่
เออ จะไม่ใช่จาพนมแต่พี่แบร์ก็ได้อยู่นะ
คุณซานี้เป็นคุณซานี้น้ำหวานเป็น
ไปเลยค่ะ
ไป
บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
จริงเหรอเดี๋ยวดี
เราพูดเยอะกว่าเรื่องเขาอีกสงสารจริง
ซานี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
เราทรงตัวไม่ได้เลย
กลัว
หวานไง หวานไงคะ เอา
ทันที่ที่แก่แล้ว ก็คือเอ่อ
ไม่ได้ลงดังไม่ได้เข้าใหม่
เอาอีกแล้วเหรอ
แต่ยืนได้จุดแล้วนะ
พอแล้วโอเคโอเคเอ่อตอนนี้ก็คือรับบทเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะก็จะอยู่ทีมแบร์นะคะแต่ว่าช่วยหมออีกทีนึงคือจริงๆแล้วเนี่ยเจ็บหมอก็คือจะทำหน้าที่แบบว่าเขาก็จะแบบวินิจฉัยเลยว่าเป็นโรคนี้เอ่อมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราก็คือเหมือนเป็นแบบผู้ช่วย ไปช่วยก็จะมีใครอีกคนนึงค่ะแล้วก็เอ่อเอาไปไปงาน
ลากไม่ไหวแล้วเหรอ
มาเข้ามาลูก
เฮ้ยแอนยังได้อยู่อย่าสิเราไม่แก่
ใช่ใช่ครับก็เล่นเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนครับ แล้วก็จะต้องลงสนามหมายถึงว่าเราก็ต้อง
สวยอยู่ค่ะ
หรือว่าไปทำข่าวด้วยกัน
คนที่ทรมานที่สุดนี่
ค่อนข้างสนิทกับทีมกีฬา
แตกเลยเคยพี่เคย
ในเรื่องนะคะก็รับบท
ถ้าเกิดไม่ให้ฟัง
ค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทของพระเอกเราก็แอบรักพระเอก
แต่วันนี้โอเคได้ใส่
กันมาเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะคอยช่วยเหลือเขาทุกอย่างชีวิตเราจะดำเนินด้วยความรักมาตลอดค่ะแล้วก็พอเหมือนกับว่าเขาไปเจอโรคระบาดบางอย่างเราก็ไปช่วยเขาและในระหว่างที่ช่วยเขาเนี่ยเราก็จะคอยหันให้กับเขาคนนี้ตลอดเป็นอุปสรรคในความรักของเขาเราไม่อยากให้เขาแบบผิดหวังกัน
อ่าวันนี้ละครชื่องานคือเปิดสองละครปังดังแบบตะโกน ให้พูดถึงความปังของละครเราค่ะ
เรายังไม่ได้พูดเลยเราอะ
เหมือนเราพูดถามแล้วก็แบบแย่งกัน
อ้าวเดี๋ยวทำหน้าที่
เอาแพท
พี่อ้อมยังไม่ได้พูดเลย
พี่พูดไปเยอะมากเลยอะ
แพทพูดเลยความปัง
สู้ๆ
หายไปเลยสู้ขิง
โห คือสองเรื่องนี้แค่ฟังชื่อก็ปังแน่นอนอยู่แล้วอะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ระเบิดระเบ้อ
ตะโกน
ตะโกนตะโกนทั่วห้างแล้วค่ะ คนก็มาให้กำลังใจพวกเราเยอะมากก็หวังว่าทุกคนจะรอดูสดๆพร้อมกันทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
ค่ะพี่แอนค่ะขออีกสักหนึ่งปังค่ะ
ก็จริงๆเรื่องอย่างเรื่องสืบลับหมอระบาดอะค่ะคือ cast ดีมากแข็งแรงมากแอนเชื่อว่าแค่ดูนักแสดงเล่นฝีมือเขาอะก็คุ้มแล้วอะเรื่องเขาอีกอีกเรื่องราวไปเลยนะแต่เอาแค่นักแสดงแอนก็ว่ามันคุ้มมากๆ ส่วนของเรื่องเราอะมันก็จะเป็นรสชาติอย่างที่บอกอะค่ะ เป็นอีกอีกลีลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็น cast ที่เล็กกว่า แต่ว่า
ไม่ cast เล็กกว่าที่ไหน
เล็กกว่าเราแบบ
คุณ
พี่อนันดาเขาไม่ค่อยเล่นหรอก
อุ้ย
ใช่ไหม
นันดา
พี่เล่นกับคิมเขาก็มาเล่นเรื่องนี้ป่ะ
ใช่นันดาไม่เล่นแล้ว
พี่อนันดาเลยนะ
ทำไมทำไมทำมองเขารักกันใช่ไหมคะหรือยังไง
เอาแบบนี้แต่ว่ารักค่ะ
อ๋อ
ถ้าพูดดีๆกันไม่ใช่
ไม่ใช่
พูดว่าปังละครปังแน่นอนที่ไหน
แล้วก็เอาได้แต่ก็เลยพูดว่าเห็นยืนอย่างเงี้ยก็น่าจะมีสักเรื่องที่เรามา collab กันจริงๆ
เออ
ควรจะมีนะแบบแพ็คอย่างเงี้ย
เริ่มเลย
สืบลับเกมทรยศ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอนจัดเลยค่ะ อ้อมเล่น
ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะหมดแล้วอะปังมากไหนเนี่ย
ปังขนาดไหนคะณเดชน์
ณเดชน์เหรอ
พี่พี่อะไรนะ
ปังมากครับผมมาเปิดตัวที่ Union มอลล์กลางห้างขนาดนี้ถ้าไม่ปัง
นี่
ก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ
เออ
ห้างแตกเลยนะคะ
เออ เออ เราก็อวยกันไปเรื่อยๆโอ้ยจริงค่ะ
เฮ้ย นี่พูดได้เลยจ้า
ถ่ายขึ้นไปสิคะ
กับณเดชน์มาเลย
ขอถามได้ขอถามนะ
ทางแล้ว
ขอถามนอกเรื่องหน่อย
เอาขอถามนอกเรื่องค่ะ
เอาละพี่แอนกับคิมอยากเล่นละครด้วยกันไหมอ่ะ
ค่ะ
เออทำไมจะไปเล่นด้วยกันล่ะคะ
เอออยากเล่นละครด้วยกันมาเพราะดูจากการดูเนี่ยนี่คือเล่นละครอยู่จริงๆคืออยากเล่นด้วยกันนะ
อันนี้ก็คือเล่นละครอยู่
อันนี้คือ
อยากแต่ขอกดแบบตบตีกระชากลากถูได้ไหมแต่คิดว่าคิมแพ้คิดว่าคิมแพ้
แต่ตบแอนทองประสมเหรอ
ดูจากวันนี้คิมไม่น่าแพ้นะ
เฮ้ยคิมเราไม่แพ้สิ เรา
พี่แอนแข็งแรงมากเลยนะคะ
เออจริง
จริง
พี่แอนยังไง ถ้าต้องเล่นกับคิมพี่แอนโอเคไหมครับ
ก็ดีนะแอนก็อยากเล่นให้เขาแบบขกสับเราบ้าง เพราะเขาอยากคงอยากแบบคงอยากแก้แค้นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะณเดชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆที่เห็นวันนี้เอาจริงเมื่อกี้ยืนมองอ่ะเรายังแบบเราน่าจะได้เล่นด้วยกันทั้งแพ็คนี้จริงๆนะมันควรจะมีสักเรื่องหนึ่งที่เกิด
ใช่เหมือนเหมือนอีกเรื่องหนึ่งนะ
หรือไม่จวีนายจะทำก็ได้ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่าเป็นผู้จัดก็อีกเรื่องหนึ่ง โปรเจกต์ในอนาคตก็อีก
น่าสนใจมากหรือให้คู่นี้ก็เป็นคู่อริกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
พล็อตค่ะ
อ่ะเชิญค่ะใครยังไม่ได้พูดบ้างตอนนี้
วันไหนวันไหน
วันไหนฝากไปเลย
ก็ฝากละครนะคะ เกมรักทรยศกับสืบลับหมอระบาดนะคะ ก็มาต่อกันเลยค่ะ พอของคุณวันที่ยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ของแอนวันที่ยี่สิบสามค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสของคุณวัน
จันทร์อังคารค่ะ แล้วฝากด้วยนะคะ
เอาคู่นั้นยังไงเนี่ยนี่คือนำมาฮือฮือฮือไอ้ละพี่แบร์เราก็
โอ้เขาฝากละครอยู่
พอฝากเสร็จแล้วนี่
โอเค
จบ
ขอบคุณค่ะ
แยก
อย่าลืมดูกันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ยุ่งๆก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับ